ชีวิตที่เราออกแบบได้เอง ผมว่ายังไงมันก็สนุกกว่าครับ อยากให้มันสั้นขึ้นพี่อารมณ์แบบแท็กเกอร์ ตั้งแต่ได้ XSR155 คันนี้มาผมใช้งานทุกวันครับ แล้วก็สนุกทุกครั้งที่พาเขาออกไปขับขี่ และที่สำคัญผมอยากเพิ่มความเป็น Vitme เพิ่มหนังบางส่วนเข้าไป แล้วเมื่อทุกอย่างลงตัวก็ถึงเวลาออกไปหา inspiration ใหม่ๆ ให้กับชีวิต กับเพื่อนคู่ใจคันนี้แหละครับ